สวัสดีครับพบกับผมช่องมงคลฟิชชิ่งอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำรอกหยดน้ำนะครับซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่จะเริ่มเล่นรอกหยดน้ำใหม่นะครับหรือผู้ที่มีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณนะครับ นั่นก็คือรอก Strong Shadow Fish ครับ รอกหยดน้ำ Strong Fish นะครับเรียกว่าสั้นๆว่า Strong Fish นะครับจะมี2สีนะครับก็คือสีเขียวกับสีเหลืองนะครับมีหมุนซ้ายหมุนขวา นะครับ สเปคคร่าวๆนะครับตัวนี้ รอบอยู่ที่รอบ 7.5 ต่อ 1 คือเป็นรอบหมุนเร็วนะครับปั่น ใช้งานกับเหยื่อผิวน้ำได้สบายๆเลยครับรอบ 7.5 ต่อ 1 ถือว่าเร็วมากนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ย เบามากเลยนะครับอยู่ที่190 กรัมเท่านั้นเองไม่ถึง2ขีดนะครับกลับมาพร้อมลูกปืน ทางเดียวนะครับ1ตลับนะครับระบบหน่วงเป็นระบบหน่วงแม่เหล็กปรับง่ายนะครับ แล้วก็มือหมุนเป็นอลูมิเนียมนะครับ สปูลก็เป็นสปูลอลูมิเนียมนะครับ เปิดฝาข้างนะครับทำได้ง่ายๆนะครับจะมี สวิตช์ตรงนี้นะครับ กดลงมาตรงที่ Open นะครับ ดึงออกได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับ ใส่เข้าไปก็ นี่ ล็อกดันกลับเข้าไปมันก็จะล็อกครับง่ายๆแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ความลื่นของรอกหยดน้ำ Strong Fish กันครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความลื่นของสปูลกันครับ ลื่นกว่ารอกแพงๆบางตัวอีกนะครับเดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับรอกหยดน้ำ Strong Fish ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 550 บาทนะครับ 550 บาทเท่านั้นเองนะครับ เหมาะมากครับสำหรับคนที่อยากเริ่มเล่นรอกหยดน้ำใหม่อยากได้ หรือคนที่อยากได้รอกหยดน้ำราคาประหยัดนะครับ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์เลยนะครับ รีวิวจากผู้ใช้งานนะครับ ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับ แล้วไม่ต้องกลัวนะครับว่าซื้อรอกราคาถูกแบบนี้ไปแล้วจะไม่มีอะไหล่นะครับรอกตัวนี้มีอะไหล่รองรับนะครับ เขาควายเฟืองตัวหนอน เฟืองพลาสติกด้านใน มีรองรับหมดเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็จะฝากช่องทางติดต่อไว้ด้านล่างของคลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ